นี่คือปฏิบัติการ Mission Imposter เพื่อนๆคิดว่าผมควรปลอมเป็นตัวอะไรดี ถ้าเป็นช้างสตรอเบอรี่ตัวใหม่คนจะรู้จักไหม ผมกลัวคนไม่ค่อยรู้จักกันนะครับผมบางทีตัวมันใหม่เกินไง เราเอาเป็นตัวเจ้าวัวดาวเสาร์หรือนี่อันนี้ก็น่าจะได้ครับ ตัวรวม โอเคไหม เดี๋ยวเราเอาหัวหมึกกับกระเป๋าออกนะครับตัวรวมน่าจะได้ โอเค อยู่ในแมปได้ครับผมเนียนอยู่นะ <laughs> เราก็มายืนตรงนี้ไงเฮ้ยแต่ว่าส่วนสูงมันไม่ได้อ่ะ คือมันเตี้ยไปอ่ะทุกคน ส่วนสูงมันจะต้องสูงกว่านี้ครับ เดี๋ยวปรับ body นิดนึง ถ้าผมไปยืนบ้านคนอื่นล่ะ เราเข้าไปปั๊บแบบนี้นะครับผม เฮ้ยแต่ว่าเขาเห็นร่างแยกเราอะไม่เป็นไรทุกคน มันพอยืนเนียนได้อยู่นะครับผม เดี๋ยวนะ ปรับองศาให้ตรงแบบนี้นะครับผม โอเค <laughs> เดี๋ยวรอเวลาใกล้หมด แล้วเดี๋ยวเรายกนะครับผม 4 3 2 1 ยกเลยครับ
Tucanno Bananno.
เพราะว่าประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดแล้วไปไปไปเฮ้ยได้นะเนี่ย เอาได้เฉย ได้เฉย เอา <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เจ้าของบ้านไปไหนอะเฮ้ย เจ้าของบ้านนายเปล่า เอาออกไปแล้วนะครับผม สงสัยค้างเมื่อกี้นี้ <laughs> หรือไม่ก็อาจจะงงอยู่นะครับ มายืนบ้านตัวเองบ้างนะครับ โอเค คิดว่าจะขึ้นไม่ได้ปึ๊บ หันเนียน โอเค ทีนี้รอเวลาครับผม อันนี้ผมปรับส่วนสูงมากสุดแล้วนะเพื่อนๆ มันได้แค่นี้นะครับ ถ้าอยากให้เนียนกว่านี้เนี่ย เราขายพวกนี้ทิ้ง เหลือเราตัวเดียว <laughs> มาแล้ว มาแล้ว <laughs> ยังไง <laughs> เขารู้แล้ว <laughs> ผมว่าเมื่อกี้เขาจะยกแน่เลยอ่ะ เขาน่าจะยกเรานะครับผม แต่ว่ายกไม่ได้ก็เลยรู้เลย <laughs> มาแล้ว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  อีกคนหนึ่งมาแล้ว ถั่วเขียว ถั่วเขียวยังไง <laughs> ถั่วเขียว ถั่วเขียวไม่เหลือตัวให้ยกแล้ว โอเค <laughs> เมื่อกี้เขาน่าจะพยายามยกเรานะครับผม ยกไม่ได้ก็เลยไปขัดเพื่อนมายกดินสอแทนนะครับ อ้าวเฮ้ย อันนี้ตัวจริง แต่ว่ามันอยู่ในเครื่องอะครับ งั้นเราเป็นตัวปลอม แอบไว้เนียนๆนะครับผม ได้อยู่ได้อยู่ ยืนใกล้กันแบบนี้โอเค <laughs> ตัวจริงกับตัวปลอม <laughs> เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านมาละ <laughs> เจ้าของบ้านงงเลย เพื่ออะไร เพื่ออะไร <laughs> เขารู้แล้วรู้แล้ว ไปไปไปเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้าน มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยเอ้ยเล็งเล็งเล็งยัง <laughs> โดนหลอก <laughs> ขี่ผมมาดู <laughs> คิดว่าเป็น Secret ยังไง เขาน่าจะเห็นชื่อแล้วครับ ถ้าเป็นระยะไกลอะไม่เห็นอะวาร์ปเข้ามาด้านใน <laughs> อุตส่าห์กะว่าจะแอบเนียนสักหน่อยเพื่อนไม่น่า warp เราเลย warp เข้ามานายก็ติดตรงนี้ได้เวลาขโมยแล้วครับผมหลังจากที่เราหลอกคนแกล้งคนไปสักพักหนึ่งแต่ว่ารอบนี้ครับผมจะใช้สูตรเหมือนตอนแรกที่ทำให้เพื่อนๆดูเลยก็คือเข้าไปในบ้านเขาแล้วก็ทำเนียน <laughs> หลอกว่าเป็นตัวละครนะครับผมโอเคอันนี้ได้อยู่นะครับผมตรงนี้แหละตรงนี้ว่างเลยเพราะว่าชั้น2เนี่ยมันมีแต่ตัวระดับ mythic นะครับผมเราชั้นแรกดีกว่าเอาน้องช้างนะครับเพราะว่าช้างเอาไปรวมเป็นตัว ผมเห็นตัวหนึ่งอะจำชื่อไม่ได้ครับ ไปซะแล้ว นะครับกะว่าจะแอบเนียนรีบไปจังเลยเพื่อนเจ้าของบ้านไปไหนนะเอากว่าจะกลับมาล็อกนะครับผมเข้าไปถึงไหนตอนไหน <laughs> เพื่อนเอ้ยเพื่อนทันไหมเนี่ยไม่น่าจะทันแล้วมั้งเนี่ยโอ้โดนยกไปตั้ง2ตัวเรียบร้อยหายไปแล้ว1นะครับเหลืออีก1ตัว โดนแน่ไม่รอดนะครับผม เอ้าเหลือ2คนทีมแซมมี่กับ Cee Zaa ครับผมและมี Secret เขาไม่ยอมออกด้วยนะครับเหมือนกำลังจัดระเบียบบ้านอยู่โอเค เดี๋ยวผมต้องใช้สูตร warp เขาออกมาเพื่อนๆถ้าเราจะเข้าเอาแอดมาทำไมเพื่อน <laughs> เพื่อนเขาอยากสร้างมิตรภาพนะครับผมแต่พอดีว่าเราเพื่อนเต็มมาดิ <laughs> เพราะฉะนั้นขอนะอย่าเพิ่งออกนะอยู่กันนานๆหน่อยเขาอยู่ชั้นไหน น่าจะล่องหนอยู่นะครับผมเดี๋ยวเหลือสัก20วิครับ20วิผมวางกับดักไปวาร์ปเขาออกมาติดรังผึ้งพร้อมกับป้อมปืนสวยผมรู้แหละครับว่ายังไงเขาก็จ้องบ้านเราอยู่ครับคือตอนนี้เหมือนสลับกันนะทุกคนนั่นไง วาร์ปเราลงมาแล้วนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ เฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นมีการจะใช้วาร์ปอีกรอบหนึ่งนะครับผมเวลาเหลือต้องเยอะเพื่อนโดนแน่ผมวางกับดักปั๊บตามด้วยป้อมปืนนะครับผมอ่ะกับดักตรงนี้ป้อมปืนไป แล้วก็รังผึ้งนะครับผมวาร์ปมา วาร์ปมาเรียบร้อยเอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เข้าไปได้แต่ว่ายกไม่ได้นะครับผม เพราะว่ามันจะออกไม่ทันครับเพื่อนๆ7วิเนี่ย
Los Crocodilitos.
7วิมันทันนั่นไงผมว่าแล้ว7วิมันไม่ทันนะครับผมรีกลับบ้านด่วนๆเลยเบคอนเมื่อกี้นายเกือบโดนหลามแล้วนะโชคดีครับผมขัดให้ทันนะครับผมเพิ่งเข้ามาเห็นมีคนยกหลามเขานะครับผมวิ่งผ่านหน้าบ้านเราก็เลยขัดเลยนะทีนี้เราขโมยบ้างนะครับผมวาร์ปขึ้นไปเฮ้ยเดี๋ยว ชั้น2ได้อยู่ชั้น2ไปแอบเนียนได้นะครับผมโอเค เนียนเข้าไว้เนียนเข้าไว้ตรงยังตรงแล้วอ่ะมีใครอยากยก secret ตัวนี้ไหมครับผมมาได้เลยนะครับผมไม่มีกับดักว่ะทุกคน คือจะวาร์ปเข้ามาติดกับดักนะครับผมยกง่ายๆเลยอ่ะ งั้นเอาเป็นป้อมปืนไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยสิ่งนี้แล้วก็วาร์ปเลยครับผมสวยงามแล้วเราก็ยกครับยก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 แล้วก็ไป
Tralalito tralala.
เมื่อกี้ ติดใครวะใครมันบังอาจขัดผมยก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 เร็ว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 เฮ้ยเพื่อนอย่าบังดิตุยไปซะบังอาจมาบะโอ้ย
Tralalita tralala.
ไม่ทันแล้วนะครับผมหวัดดีครับเบคอน30 วิครับทุกคนผมไปซื้อกับดักมาแล้วเมื่อกี้นี้นะครับผมคอยดูเบคอนยังไม่ออกอ่ะคือใจเด็ดมากนะครับของเขามีแค่นิดเดียวอ่ะป้อมปืนก็ไม่น่าจะมีมั้งเพราะว่าถ้ามีเนี่ยต้องวางไปแล้วนะครับผมของไม่ครบแต่ใจสู้เอ้า เฮ้ยอย่าบอกนะว่าขายทิ้ง <laughs> เฮ้ยอย่าบอกนะว่าขายหลามทิ้งเลย ทำไมนายโหดจังเลยเนี่ยน่าจะขายหลามทิ้งแล้วนะครับผมแต่ว่าเขาเหลือตัวนี้ตัวนี้ผมไม่เอาก็แล้วกันเก็บไว้ให้เขาฟาร์มนะครับเอาหลังนี้ดีกว่าครับมีหลามกับนกทูแคนนะครับผมอีก20วิครับเดี๋ยวผมวางกับดักไว้รอ ตรงนี้โอเค จากนั้นตามด้วยรังผึ้งกับป้อมปืนนะครับผม cooldown รังผึ้งเสร็จพอดีครับ3 2 1 warp เลยโอเคโดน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 เอาตัวนี้ครับโดนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ไป
Rhino Tostarino.
สวยสวยสวยไปเร็ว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 ได้อยู่เมื่อกี้ถ้าเขาอยู่ชั้น2เนี่ยเสร็จเราไปแล้วนะครับผมสวยงามเรียบร้อยนะครับผมแหมเสียดายไม่ได้ทูแคนนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ <laughs> ได้น้องแรดมาก็โอเค warp เข้าไปด้านในปั๊บโอเคเนียนไว้ครับเนียนไว้ เนียนไว้เนียนไว้ เฮ้ย ล่างแยกไปอยู่ด้านหลังได้ไหม <laughs> มา เจ้าของก็มาตบแล้วนะครับผมโอเคเราเนียนไว้เนียนไว้ <laughs> เช็คนานมากอะเมื่อกี้เหมือนเล็งอยู่นะครับว่าเอ้ยเราได้ตัวนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เหมือนเขางงอยู่อะเมื่อกี้โอ้ว้าวเก้าอี้ gaming เก้าอี้ gaming แบบนี้เราวางกับดักไว้แล้วก็รอเวลานะครับผม9 8 7 6 5 4แอป รีบออกจังเลยเพื่อนเอ้ยเมื่อกี้กำลังจะ skill อยู่แล้วนะครับเฮ้ยทุกคนชั้น3หลังนี้ ของจริงครับ เนี่ยลิงใส่ชุดนักเรียนชุดนักเรียนที่ไหนแล้วชุดทำงานโอเคเรา warp เข้าไปนะครับผมป๊าบมา
Gorillo watermelondrillo.
อะไรวะเนี่ย รีบออกกันจังอะใครก็ได้ช่วยบอกผมทีว่านี่คือตัวอะไรครับผม มัน เดี๋ยวนะ ทำไมมันเป็นระดับ common น่ะอย่าบอกนะว่าเขาทำ bug ใช่ไหมผมขึ้นมาดูสิ มันเป็น common ครับ แต่ว่ามันติดทุก buff เลยนะเฮ้ย common ที่ติดทุก buff นะครับผมแล้วไม่มีมังกรมะเนี่ย อันนี้คือไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะครับผม รู้แต่ว่าเป็น common แล้วก็ให้เงิน 41 บาทต่อวินะครับ <laughs> หลังนี้มีเก้าอี้ gaming ชั้น 3 นะครับ แต่ว่าผมไม่เอานะ คือขึ้นไปได้แต่ว่าตอนลงมาเนี่ยมันยากนะครับผม เราเอาตัวนี้ดีกว่าครับ 1 ล้าน แล้วก็ยืนเนียนไว้ครับผม ไม่ต้องรีบ เราใจเย็นๆ เนียนไว้ <laughs> ใช้สูตรเนียนไว้ครับผม 30 วิ เดี๋ยวค่อยวางป้อมปืนเหลือสักประมาณ 10 วินะครับผม พร้อมกับรังผึ้งครับ กับดักไม่ต้องครับ เรายกแล้วก็วิ่งออกไปตรงๆเลยนะครับผม เหมือนว่าเขาจะชุลมุนกันชั้น 3 ด้วยนะครับ เราขยับมาด้านหลังนิดนึง โอเค 5 4 3 2 1 0 ไปแล้วไปแล้วครับผมเอ้ย
Gatito Tacoto.
ใครขัด ใครขัด ใครขัดปะโถเอ้ย ใครขัดวะ โอ้โห ยืนเนียนต้องนานนะครับ เฮ้ย ทำไมต้องเปลี่ยนเป้าหมายมาบ้านเราด้วย อ๋อ ฝั่งตรงข้ามก็ออกไปแล้วเหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นวิชานินจาครับ